สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ธัญทิพย์ชาแนลจะนำคุณผู้ชมผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อเรื่อง ถวายน้ำหนึ่งแก้ว ได้บุญอานิสงส์มหาศาล คุณผู้ชมผู้ฟังคะ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราว ของการถวายน้ำดื่มให้พระสงฆ์และพระพุทธรูปในบ้านนะคะ หากใครที่ทำเป็นประจำชีวิต จะมีแต่ความ สุขความร่มเย็น ความสุขสบายใจ เหมือนน้ำอันบริสุทธิ์ที่เราถวาย ให้กับ พระสงฆ์และพระพุทธรูปในบ้าน การที่เราถวายน้ำ ให้พระสงฆ์หรือพระพุทธรูป ก็ทำให้เราเกิดความร่มเย็น เกิดความผาสุกได้เช่นกัน คุณผู้ชมผู้ฟังเคยสังเกตบ้างไหมคะ เวลา เราใส่บาตร ชุดใส่บาตรจะต้องมีน้ำ และในยามที่เราซื้อสังฆทานหรือได้ทำสังฆทานถวายเป็นชุด ในสังฆทานนั้นมักจะมีน้ำและจัดน้ำมาในชุดสังฆทาน ซึ่งมีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล หากได้ถวายน้ำจะมี บุญอานิสงส์มหาศาล จะมีบุญมากมาย ทำบุญโดยการถวายน้ำ จะเกิดความร่มเย็นผาสุกและมีอานิสงส์มากมาย โดยอานิสงส์ในการถวายน้ำ จะมีดังต่อไปนี้ 1. จะมีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำบริสุทธิ์ 2. มีชีวิตชีวา มีแต่ความ ราบรื่นเหมือนน้ำที่ไหล ลื่น 3. มีพละกำลังอายุยืนยาว 4. มีชื่อเสียงบริวารมาก 5. มีเงินทองใช้ไม่ขาดไม้ขาดมือ เหมือนน้ำไหลมาเทมา 6. มีผิวพรรณผ่องใส ผิวพรรณงดงาม 7. ทำอะไรก็ราบรื่นไร้อุปสรรคนะคะ คุณผู้ชมผู้ฟังลองทำกันดูนะคะ การถวายน้ำพระสงฆ์และการถวายน้ำพระพุทธรูปได้รับผลบุญอานิสงส์มหาศาล การถวายน้ำพระสามารถทำได้ทุกวันทุกเวลานะคะ แล้ว ที่ถวายน้ำพระควรเป็นแก้วน้ำที่ใหม่สะอาดและยังไม่ผ่านการใช้งาน ลองทำกันดูนะคะ สามารถถวายได้ในทุกๆวันทุกๆเวลา ให้จับแก้วน้ำสองมือในยามเวลาที่เราได้ถวายน้ำ และนอบน้อมกาย นอบน้อมใจ ตั้งมั่น ทำในสิ่งที่ดีงาม การถวายน้ำดื่ม จะมีคำถวายดังต่อไปนี้ ให้กล่าวดังต่อไปนี้นะคะ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แล้วกล่าวคาถาดังต่อไปนี้นะคะ อะระหะตาทิหิ นะวาคุเนหิ สมันนาคะตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอุทะกังเทมิ จากนั้น เราก็ถวายน้ำได้เลยนะคะ หลายคนอาจมองข้ามในการถวายน้ำพระเพียงแค่หนึ่งแก้ว หาก ใครที่ยังไม่ได้ทำลองทำดูนะคะ ถวายน้ำพระที่บ้าน หนึ่งแก้วได้บุญอานิสงส์มหาศาล ความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ